นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความหัวข้อหยุดมอมเมาประชาชนทุกรูปแบบโดยระบุรายละเอียดว่าในขณะที่ประชาชนกำลังส่งแรงเชียร์พี่น้องทหารในการปกป้องอธิปไตยของชาติการประชุม เจ บี ซี ไทยเราก็เสียท่าเขมรในสงครามข่าวสารหรือแม้แต่พี่น้องจำนวนไม่น้อยกำลังเฝ้าติดตามการไต่สวนคดีนักโทษชั้น สิบสี่ ที่ศาลฎีกานักการเมืองกำลังเริ่มการไต่สวนรัฐบาลชุดนี้ได้แต่ตั้งหน้าตั้งตาตอนพี่น้องประชาชนไปสนใจเรื่องอื่นคือทุ่มเทเพื่อที่จะมอมเมาประชาชนทุกรูปแบบไม่ว่าจะผลักดันคาสิโนคอมเพล็กซ์พนันออนไลน์ล่าสุดให้สำนักงานสลากจะผลักดันเปิดหวยขูดชนิดขูดแล้วรู้ผลทันทีและมีข่าวว่าจะเปิดหวยล็อตโต้โดยอ้างว่าจะเป็นรูปแบบสลากใหม่สิ่งที่ต้องถามรัฐบาลอุ๊งอิ๊งว่าจะมอมเมาประชาชนไปถึงไหน เอาคาสิโนมาหาเงินกับคนระดับกลางขึ้นไปเอาพนันออนไลน์มาหาเงินกับวัยรุ่นผ่านมือถือเอาหวยขูดและหวยล็อตโต้มาหาเงินกับชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าให้คนยากจนฝังลงไปแล้งๆโดยเฉพาะหวยขูดคนยากคนจนคนรายได้น้อยจะติดกันงอมแงมง่ายมากเพราะรู้ผลทันที รัฐบาลไม่มีปัญหารายได้เข้ารัฐแล้วใช่ไหมจึงใช้วิธีการสร้างพนันรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะหวยขูดเพื่อหารายได้จากคนยากคนจนถ้าปกป้องอธิปไตยก็ทำไม่ได้ปกป้องความยุติธรรมก็ทำไม่เป็นเป็นแต่มอมเมาประชาชนสร้างการพนันใหม่ๆไปขึ้นมาถือว่ากำลังทำร้ายประชาชนของประเทศตนเอง